ริวครับ เรียนอยู่แพทย์เฉพาะทางที่เมืองต้าเหลียนครับ
แองจี้ค่ะ เรียนคณะการแพทย์แผนจีนอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ค่ะ
อิงอิงค่ะ ศึกษาปริญญาเอกอยู่ที่เมืองปักกิ่งประเทศจีนค่ะ
เหมยค่ะ ศึกษาปริญญาตรีอยู่ที่ไหหนานประเทศจีนค่ะ
สวงครับ ศึกษาอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนฮะ
อยากกลับจีนค่ะ
กลับจีนค่ะ
กลับจีน
กลับจีนค่ะ
กลับจีน
รู้สึกว่าอยากกลับไปศึกษาต่อกับอาจารย์ที่นู่น แล้วก็อยากกลับไปเจอคนไข้ที่จีนค่ะ
ต้องการกลับไปศึกษาต่อทำแลบทำวิจัยเพื่อให้จบค่ะ
ก็ที่อยากกลับจีนนะฮะก็เพราะว่าเรียนที่ไทยเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ด้านการใช้ภาษา เราเรียนออนไลน์แล้วเราเรียนเป็นภาษาจีนเนี่ยแต่ว่าออกมาใช้ชีวิตเนี่ยยังต้องใช้ภาษาไทยอยู่ทำให้เราไม่ได้ฝึกฝนภาษาจีนในตรงนี้ครับ
เอ่อแองจี้ไม่ได้เรียนออนไลน์ค่ะ ตอนนี้เพราะว่าแองจี้กำลังฝึกงานออนไลน์ค่ะ
ก็ตอนนี้ต้องทำแลบออนไลน์ทุกคนงงไหมคะ ก็คือคุยกับอาจารย์ แล้วก็เราก็ต้องมานั่งทำเอง คือเครื่องมือไม่พร้อมเท่าที่นู่น แล้วก็การได้รับคำปรึกษาค่ะ มันจะมีปัญหาเดียวกับการเรียนออนไลน์ ก็คือว่าเราไม่สามารถ contact อาจารย์ได้แบบตลอดเวลาเหมือนที่เราอยู่ออฟไลน์ที่นู่น
ก็เรียนที่ไทยเนี่ยฮะมันมันไม่ได้ใช้ภาษาจีนนะครับเราเรียนออนไลน์ในคลาสเสร็จแล้วพอเลิกเรียนเนี่ยเราก็กลับมาใช้ชีวิตด้วยภาษาไทยทำให้ไม่ได้มีการฝึกฝนภาษาจีนจนภาษาจีนเนี่ยเริ่มที่จะไม่ค่อยดีแล้วฮะตอนนี้
การเรียนที่ประเทศจีนค่ะ จะต้องลงศึกษาประวัติศาสตร์ในสถานที่จริงค่ะ ซึ่งภาคปฏิบัติจะจำเป็นกับการเรียนมากเลยอะค่ะ
ก็เรียนออนไลน์เนี่ยฮะมันก็ลำบากอยู่แล้วครับเช่นเดียวกับปัญหาที่เด็กไทยหลายๆคนต้องพบเจอนะฮะถ้าเรียนออนไลน์เนี่ยมันก็ประสิทธิภาพน้อยกว่าการเรียนลงพื้นที่หรือว่าได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนในห้องเรียนอยู่แล้วนะฮะ
เราจะเพิ่มความมั่นใจให้ทางรัฐบาลจีน โดยการที่นักศึกษาไทยที่ศึกษาในประเทศจีนทั้งหมดจะเข้ารับการกักตัวใน เอ เอส คิว เป็นเวลา สิบสี่ วัน แล้วจะมีการตรวจโควิดเป็นระยะระยะในวันที่ หนึ่ง วันที่ เจ็ด และก่อนบิน สี่สิบแปด ชั่วโมง เมื่อเดินทางถึงประเทศปลายทางที่ประเทศจีน พวกเราทุกคนยินยอมที่จะเข้ารับการกักตัวและปฏิบัติตามกฎระเบียบของทางรัฐบาลจีนทุกรูปแบบครับ
ก็อยากให้คนที่มีความสามารถในการช่วยเหลือนะฮะหรือว่าคนที่เห็นปัญหาตรงนี้เนี่ยแล้วก็อยากจะเข้ามาช่วยเนี่ยฮะก็ช่วยประสานงานหรือว่าช่วยอะไรก็ได้ครับที่จะเป็นกระบอกเสียงหรือว่าช่วยติดต่อหรือว่าเป็นสปอนเซอร์ให้กับทางกลุ่มเราที่จะมีการกักตัวอะไรก็ตามเนี่ยฮะกับทางเรานะครับเพื่อที่จะทำให้พวกเราเนี่ยได้กลับไปเรียนที่ประเทศจีนอีกครั้งหนึ่งครับ
ทางกลุ่มตั้งเป้าไว้ว่าภายในปีนี้พวกเราจะต้องได้เริ่มทยอยเดินทางกลับอย่างน้อยหนึ่งเที่ยวบิน
ก็สิ่งที่อยากให้ช่วยเหลือมากที่สุดเหรอคะ ก็คงจะเป็นอยากให้ช่วยพาเด็กไทยกลับจีนค่ะ
พาเด็กไทยกลับจีนค่ะ
พาเด็กไทยกลับจีนค่ะ
พาเด็กไทยกลับจีน
พาเด็กไทยกลับจีน